เฟ็ดเฟ่อย่างกับบอยแบนด์
ผมไม่เล็กนะครับ
ที่โตต้องเดินไปสั่งเล็กนะ
ครับสวัสดีครับ เอาภาพมาทำเป็นคลิป challenge ซึ่งภาพที่เราเลือกมา
เอานะ
หืม
พร้อมนะ
ฮะ
พร้อมนะ
พอห้องกูดูดก่อนนะ
เอาเลยนะ เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ข้างปากมึงยังเป็นคราบอยู่เลย มึง มึงทานแปรงฟันไหมเนี่ยเช้านี้
แปลงแล้วแปลงแล้วแปลงแล้วเมื่อคืน
แปรงแล้วนะ
เอาเลยนะกูดูดนะหนึ่งสองสาม
อืม อืม
อืม
อืมจ้องกันแบบคู่รักคู่รัก อืม
อืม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  เนี่ย
กูชัดแล้ว
อร่อย
พริกแกงไอ้สัตว์พริกแกงไอ้สัตว์
มาตะกี้มึงกับกูไปแล้วทอดเดียวไปแล้วไม่สนุกกูว่าห้าทอดไปเลยคราวนี้เอาดีปะ
อืม อ่าทอด
ห้าทอดไปเลยคนสุดท้ายเนี่ยซวยสุดแน่นอนโอ้น้อยออกใครนี่ไม่เหมือนชาวบ้านสุดคนนั้นเป็นคนสุดท้ายเลย
โอ้น้อย
ออก
ไอ้ก๊อฟ
เอา
ไอ้ก๊อฟ
แป๊บหนึ่งขอกูจดจำรสชาติน้ำมะพร้าวน้ำแรกก่อน
อะไร
อ่าจำไว้นะก่อนจะผ่านปากอีกสี่คนรสชาติเป็นแบบนี้นะ
โอ้ยอิจฉาไอ้ต้อมว่ะหวานหอมสดชื่นน้ำแรก
อ่าจำไว้
กูดูแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้คนแรกก่อนเนี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
อืม
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่อแตกอ่ะเฮ้ยท่อแตก
เฮ้ยยืดเฮ้ยยืดยืดยืด
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอ้โห คนดิเฮ้ย
อื้อหือ
สดชื่น
อืม
น้ำหนึ่งสดชื่น น้ำห้า อ้าปากเคาะ
เออแต่มันก็ยังมีกลิ่นมะพร้าวอยู่นะมันยังมีกลิ่นมะพร้าวอยู่
อืม
เป็นไงมันต่างเหรอ
น้ำแรกก่อนหวานหอมสดชื่น เออ เออ โห รสชาติสุดยอดมากครับลองไปทานกันดู มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆเหมือนน้ำราดหน้าเล็กน้อยแล้วก็จะมีเศษเมื่อเช้ากินอะไร
คะน้าหมูกรอบ
นั่นไงว่าแล้วไงมีขาวๆหมูเล็กน้อย
ถ้าใครมีภาพเด็ดๆอยากจะ challenge พวกเราก็ส่งมาที่แฟนเพจ เฟ็ดเฟ่บอยแบนด์หรือว่าใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยครับผม การันตีความสนุกสุดโต่งลำโพงวัดแน่นอนครับผม